มาเมนูพาสต้ากันบ้างนะครับ ถ้าพูดถึงคาโบนาร่านะครับ ส่วนมากเราก็จะคิดถึงรสชาติความมันแล้วก็ความเค็มนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ รสชาติของคาโบนาร่าก็สามารถเข้ากับความเผ็ดได้เช่นเดียวกันครับ คาโบนาร่าสูตรนี้ผมจึงจะใส่พริกป่นลงไปเล็กน้อย แล้วก็เพิ่มความเค็มจากมิโซะลงไปได้อย่างกลมกล่อมทีเดียว เมนูนี้มีชื่อว่า สไปซีชิลลีคาร์โบนารา ครับ สำหรับสูตรนี้นะครับพลใช้พาสต้าเส้นที่มีชื่อว่าเพนเนเต้ริกาเต้นะครับ ตัวเส้นของเขาเนี่ยครับจะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกับเส้นเพนเน่ แต่ถ้าเกิดเราดูใกล้ๆนะครับ เราจะเห็นว่าเส้นตัวนี้จะเล็กกว่าเพนเน่นิดนึงครับ แล้วก็ตัวริกาเต้ที่ตามชื่อด้านหลังเนี่ยนะฮะ เส้นเนี่ยจะต้องมีริ้วครับ ริ้วที่อยู่ข้างๆเส้นนะฮะ ซึ่งไอ้ริ้วตัวนี้เนี่ยครับจะทำให้ตัวซอสสามารถเกาะเคลือบเส้นได้ดีครับ เราจะนำเส้นพาสต้าของเราไปต้มนะครับ ตอนนี้น้ำของผมเดือดแล้ว ใส่เกลือลงไปแล้วก็ตามด้วยเส้นครับ ในระหว่างนี้นะครับ เราก็จะทอดเบคอนครับผม ไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับ ใช้ไฟไม่ต้องสูงมากครับ ระหว่างที่ทอดเบคอนนะครับ ซอสของผมมีส่วนประกอบของไข่ไก่ครับ พิเศษกว่าคาโบนาร่าสูตรทั่วไปนะครับ สูตรนี้จะมีส่วนประกอบของมิโซะครับ ตีผสมกับไข่ครับ แล้วก็ใส่นมลงไปครับ ตามด้วยชีสพาร์เมซานที่เราขูดเป็นฝอยๆนะฮะ อันนี้จะเป็นตัวของน้ำซอสที่เราจะใส่ลงไปตอนหลังนะครับ เมนูนี้เราจะไม่ปรุงด้วยเกลือแล้วนะครับ เพราะว่าเราจะได้ความเค็มจากเจ้าตัวของมิโซะแล้วครับ ในสูตรนี้เราใช้กระเทียมทั้งหมดสามกลีบนะครับ ซอยบางๆครับ เตรียมไว้ก่อนนะครับอ่ะกลับมาดูที่เบคอนของเรานะครับ ค่อยๆย่างไปเรื่อยๆนะฮะ ใช้ไฟกลาง ลองดูนะครับ เราเอาให้กรอบกำลังพอดีนะครับ ไม่จำเป็นต้องต้องแข็งจนเป็นเหมือนเบคอนที่เอาไว้ไว้โรยหน้าพาสต้านะครับอ่าใช้ได้แล้ว เราจะใช้น้ำมันเนี่ยครับที่เหลือจากการทอดเบคอนในการผัดตัวพาสต้าของเราครับ กระเทียมครับผม ใบไทม์นะครับ ใช้เป็นใบไทม์แห้งก็ได้สดก็ได้นะครับ พริกป่นครับผม เยอะนิดหนึ่งนะฮะพริกป่นอ่าผัดกับน้ำมันครับ ผัดเบาๆนะครับ พาสต้าของผมได้แล้วนะครับอ่าปิดไฟ นำพาสต้าเนี่ยครับเพนเนเต้ของเรานะครับ ใส่ลงในกระทะเลยครับผม นำลงไปเคล้านะครับ คนให้ทุกอย่างเคลือบเส้นดีครับยกออกจากความร้อนนะฮะใส่ส่วนประกอบเมื่อกี้นะครับเอาน้ำลวกเส้นนะฮะลงมาผสมประมาณสัก สองช้อนโต๊ะครับใส่ลงไปครับคลุกไปเรื่อยๆนะครับความร้อนที่ยังเสถียรอยู่กับตัวกระทะของเรา กับตัวเส้นของเรานะครับจะทำให้ซอสข้นขึ้นเองตามธรรมชาติครับ ใช้ได้แล้วครับพร้อมเสิร์ฟแล้วฮะ ว้าว น่ารับประทานมากๆเสร็จแล้วนะครับเบคอนกรอบๆของเรานะฮะ พาร์เมซานอีกเล็กน้อยครับ ตกแต่งด้วยใบพาสเล่สีเขียวสวยๆครับ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วครับรสชาติกลมกล่อมมากทีเดียวแต่ก็มีรสชาติเผ็ดแบบที่คนไทยจะต้องหลงรักครับและนี่ก็คือ สไปซีชิลลีคาร์โบนาราครับ แฟนๆ YouTube ที่ติดใจในรายการพลพรรคนักปรุงนะครับอย่าดูคนเดียวครับบอกต่อเพื่อนๆด้วยก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่และถ้าเบื่อดีกว่านั้นคุณสามารถกดปุ่ม subscribe ที่อยู่บนหน้าจอหรือสำหรับคนที่ดูผ่านทางมือถือปุ่ม subscribe อยู่ข้างล่างจอของคุณเลยครับ